ก่อนที่เราจะประกอบลูกสูบเข้าไปในเสื้อสูบของเครื่องยนต์นั้น เราจะต้องทำการล้างลูกสูบก่อน ก่อนการล้างเราก็ต้องตรวจเช็คความเสียหายของลูกสูบ ว่ามีรอยบิ่นหรือไม่ วิธีการล้างก็คือให้เอาแหวนที่เราถอดออก เพราะฉะนั้น ร่องแหวนแต่ละร่องนั้นเราจะต้องใช้แหวนขนาดของมันในการทำความสะอาดก็ เราก็แหย่เข้าไป ทำการลาก แบบนี้ เราเรียกว่าการเซาะร่องแหวนหรือทำความสะอาดร่องแหวน ประโยชน์ของมันก็คือ เป็นการเซาะเอาเขม่านั้นออกไป เพราะฉะนั้นท่านร่องแหวนนั้นมีเขม่าอยู่ ข้อเสียของมันก็คือเวลาเราใส่แหวนเข้าไป มันจะบีบไม่เข้า เวลาเราบีบ ปลอกรัดแหวนบีบนั้น ปากแหวนมันจะบีบเข้าไม่เต็มที่ สาเหตุเนื่องจากว่าด้านใน ตรงนี้ ถูกขัดขวางไว้ด้วย สิ่งสกปรก สาเหตุนั่นคือร่องแหวนนั้นสกปรก เราก็ล้างด้วยน้ำมันเบนซิน เราก็มาล้างแฟบ แล้วเราก็ไปเป่าแห้ง เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป่าลมเรียบร้อยแล้วแห้ง เราก็มาเตรียม เพื่อที่ใส่แหวนต่อไป ความแตกต่างก็มีสองแบบ แบบแรกก็คือขวามือ ก็จะออกสีดำๆเทาๆแบบนี้ ส่วนตัวแรกนั้นก็จะเป็นสีออก เนี่ย บางยี่ห้อจะชุบโครเมียม แต่ยี่ห้อนี้ Honda Dimension จะชุบลักษณะนี้ แต่ก็จะมีความแตกต่างกัน อันนี้แหวนตัวที่บนสุด อันนี้แหวนตัวที่สอง ส่วนนี้เป็นแหวนน้ำมันที่ ไม่มีอะไรซับซ้อน เพื่อป้องกันความผิดพลาด หลังจากเราแกะแหวนออกมาแล้ว เราก็สวมดูในร่อง ส่วนมากแล้วถ้าเป็นร่องของมันก็จะใส่เข้าพอดี แบบนี้ ถ้าไม่ให้ร่องของมันมันจะ ใส่ไม่เข้า อันนี้ก็คือคีมถ่างแหวนเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบแหวนลูกสูบ ถ้าแหวนลูกสูบรถคันนั้นมันแข็ง เราก็สามารถใช้แหวนนั้นประกอบ วิธีใช้ก็คือปากมันเนี่ย ใส่เข้าไป ตรงนี้ แล้วก็บีบออกแบบนี้ บีบออกแบบนี้ การใส่คือการบีบแหวนให้ทางออกแบบนี้ เพื่อจะเอาไปใส่ในร่อง แต่ถ้าเกิดว่า รถยนต์คันนั้น แหวนไม่แข็ง เราก็สามารถเอามือง้าง เอาไปใส่ในร่องง่ายกว่า วิธีการใส่แหวน ข้างบนก็จะมีสัญลักษณ์ วิธีใส่แหวนนั้นจะต้องเอาด้านที่มีสัญลักษณ์ อาจจะเป็น ตัว N หรือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มีสัญลักษณ์ไว้ด้านบน วิธีประกอบแหวนประกอบจากด้านล่าง มาด้านบน นี่คือรูปร่างหน้าตาของ แหวนกวาดน้ำมัน แหวนกวาดน้ำมันนั้นจะไม่มีสัญลักษณ์ว่า หงายขึ้นหรือคว่ำลง ใส่ยังไงก็ได้ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้ว มันจะต้องหมุนได้แบบนี้ หมุนได้ และมองไปที่ปากของมัน จะต้องไม่ตรงกัน และเวลา เราบีบ มันต้องยุบตัวได้ มันต้องยุบตัวได้ นั่นหมายถึงเวลาเราประกอบลูกสูบนั้น มันก็จะ หบเข้าไปนั่นเองแหวนตัวที่หนึ่ง ร่องที่หนึ่งแหวนตัวที่สอง ร่องที่สอง จะต้องเอาด้านที่มีสัญลักษณ์ จะสังเกตว่ามีสัญลักษณ์ ตัวหนังสือนั่นเองไว้ด้านบน พอใส่เข้าแล้วเราก็หมุนไปหมุนมาแบบนี้ ต้องสามารถหมุนได้ เอาด้านที่มีสัญลักษณ์ตัวหนังสือนั้นขึ้นไว้ด้านบน พอเราใส่เข้าไปแล้วมันก็ต้องหมุนแบบนี้ได้ วิธีการใส่ปากแหวนนั้นวิธีการจัดปากแหวนก่อนที่เราจะประกอบนั้น ก็คือ ถ้าลูกสูบอยู่แบบนี้ ถ้าเรามองจากด้านบน แหวนอัดตัวที่หนึ่ง ก็อยู่ตำแหน่ง 12 นาฬิกาก็คือเลข 12 แหวนตัวที่2ตำแหน่ง 6 โมงเย็น 6 นาฬิกา 12 นาฬิกา แหวนน้ำมันก็ มุมนี้ที่เห็นเนี่ย ปากแหวนน้ำมัน อีกอันหนึ่ง อยู่นี้อีกอันหนึ่งก็อยู่อย่างที่เห็นนั้น อย่าให้ตรงกัน ก่อนที่เราจะประกอบลูกสูบเข้าไปในเสื้อสูบ เราก็ต้องใส่ชาร์ปก่อน วิธีการใส่ชาร์ปก้านสูบ จะใส่แบบเดียวกันกับ ชาร์ปเพลาข้อเหวี่ยง นั่นคือก็จะมี ลักษณะเป็น ลิ่มล็อก ที่เห็นก็คือร่องสำหรับใส่ลิ่มล็อก มันก็จะอยู่ลักษณะนี้ เวลาเราประกอบแล้วเราจะต้องล้างด้วยน้ำมันเบนซิน แล้วเป่าแห้ง แล้วก็ ใส่น้ำมันเครื่อง ถ้าเราไม่ล้างให้สะอาดเวลาขันเข้าไป มันส่วนมากแล้วจะฝืดหมุนไม่คล่อง เนื่องจากว่ามีฝุ่นละอองนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงความสกปรก จะสังเกตว่า ด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือน เลขสองอันนี้เลขสอง ก็คือเลขสองผ่าครึ่ง แล้วเมื่อเราประกอบเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นเลขสองสมบูรณ์ ลักษณะนี้ สองสมบูรณ์ ลักษณะนี้ ที่เห็นคือหมายเลขสอง แต่ถ้าเรา ดันเข้าไปอีกหน่อยมันก็จะเป็นเลขสองสมบูรณ์นั่นคือ แสดงว่า ก้านสูบนี้กับประกับตัวนี้ เป็นอันเดียวกัน ถ้าเราใส่เข้าไปแล้ว เป็นเลขอื่นแล้วใส่ผิดโอกาสที่สวมเข้าไปชาบละลาย หรือความร้อนสูงเป็นไปได้สูง ที่เครื่องยนต์นั้นเกิดการเสียหาย เครื่องยนต์ที่ท่านประกอบอยู่นั้นอาจจะเป็นสัญลักษณ์อื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นหมายเลข สัญลักษณ์หรือหมายเลขที่ติด ตรงก้านสูบกับประกับนั้น ไม่ได้หมายความว่า จะเป็นลำดับของการใส่ในลูกสูบในช่องที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น รถยนต์บางยี่ห้อ จะมีหมายเลข1 2 3 4รถยนต์บางยี่ห้อจะมีหมายเลข ระบุชี้ชัดว่าสูบที่เท่าไหร่ ให้ท่านใส่ตามที่หมายเลขระบุ วิธีการใส่ลูกสูบเข้าไปในเครื่องยนต์ วิธีการดูก็คือ ให้หันลูกศรตรงนี้ ไปข้างหน้า ตำแหน่งหน้าเครื่องยนต์ ลูกศรชี้จากตำแหน่งไปด้านหน้าเครื่องยนต์ โดยมากแล้ว ด้านหน้าเครื่องยนต์ที่หันไปก็จะเป็นก้านสูบก็จะมีตัวหนังสือ หันไปข้างหน้า พร้อมกับตัวอักษร แต่ข้างหลังนั้นจะไม่มีอะไร สังเกตดูจะไม่มีตัวหนังสือ เพราะฉะนั้น อักษรชี้ไปข้างหน้า กับตัวหนังสือตัวนี้ จะคู่กันเสมอเวลาเมื่อเราใส่เราก็จะตี ก้านสูบนั้นลงไป ในเสื้อสูบ เพื่อไปยึดติดกับตัวนี้ มันก็อยู่ลักษณะนี้ตีเข้าไป แล้วเอานี้ใส่เข้าไป ก่อนใส่เราต้อง ชโลมน้ำมันเครื่อง ให้ทั่วแหวนก่อน เพราะว่าขณะที่เครื่องยนต์สตาร์ทใหม่ๆนั้นน้ำมันเครื่องยังไม่ขึ้น น้ำมันเครื่องเหล่านี้ก็จะเป็นตัวหล่อลื่นชิ้นส่วนครั้งแรกก่อน แต่เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่ๆควันจะออกที่ท่อไอเสียเหมือนสีขาว จะเพิ่งตกใจเพราะว่าดูแล้วทำไมเพิ่งซ่อมแล้ว ควันออกขาวที่ตกใจเพราะว่าที่ขาวคือน้ำมันเครื่องเหล่านี้จะไปเผาไหม้กับ ประกายไฟของหัวเทียน แล้วสักประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงเดียวมันก็หายไปเอง ค้อนที่ปลายด้านท้ายมีเป็นยางเคาะลงไประหว่างเคาะเราต้องจับตรงนี้ กดลงเพื่อให้ ด้านปลายนั้น แน่นกับ ไม่ให้แหวนโผล่มาถ้าแหวนโผล่มาแล้วจะใส่ไม่เข้า ก็จะเข้าลักษณะนี้ ให้ทำเหมือนกันแบบนี้ทุกๆสูบทุกๆหัว ต่อไปเราก็จะใส่สูบที่ 4 ใส่เป็นคู่ 1 กับ 4 2 กับ 3 เมื่อเราประกอบลูกสูบแหวนชาร์ปก้านสูบเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการหมุนดู ถ้าประกอบถูกต้องลูกสูบนั้นจะขึ้นลง อย่างราบรื่นแต่ถ้าประกอบผิด ลูกสูบนั้นจะขึ้นติดติดขัดขัดหรือไม่ขึ้นเลยไม่ลงเลยนั่นเอง สังเกตดูว่ามันจะหมุน หมุนคล่อง คล่องแบบนี้ ก็คือใช้ได้